สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมวันนี้เข้ามาพบกับการพยากรณ์ไพ่นะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่ละวันเกิดจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผมประจำเดือนมิถุนายนกันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมเรามาดูไพ่ใบแรกกันเลยนะครับผมตนุรักนะครับผม ได้ไพ่2ไม้เท้าครับผม เดือนนี้นะครับผมรู้สึกว่ามีอะไรแบบอยากจะหางานใหม่ๆทำ มีความรู้สึกว่า งานที่ทำอยู่แล้วก็ทำไปแต่อยากหาอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับผมอันนี้เป็นช่องทางลู่ทางการทำงานนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของไพ่นี้ใบนี้นะครับผม ก็จะถามว่าความ ปัญหาอุปสรรคอย่างอื่นมีมากไหมไม่มีนะครับช่วงนี้โฟกัสอยู่กับเรื่องของงานนะครับผม โอเค ปัญหาอุปสรรคมาแล้วในภพของการเงินของเราป้าบ การเงินนะครับผมได้ไพ่2เหรียญนะครับผม เข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาขึ้นมาอะไรลักษณะนี้ก็ช่วงนี้นะครับผมก็วางแผนการเงินกันดีๆนะครับผมสำหรับเดือนนี้ โอเคมาไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The World นะครับผมแต่อยู่ในภพอะไรภพ ของสหัชชะกันนะครับผมเรื่องของเพื่อนฝูงก่อนแล้วกันเพื่อนฝูงนั้น ชั่วโมงนี้ดีนะครับผมได้รับความช่วยเหลือได้รับความสนับสนุนกันถือว่าดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าไพ่ใบนี้ สังสรรค์เฮฮากันได้ทุกอย่างนะครับผมหรือแม้แต่เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผม เรามาเป็นเรื่องของพี่น้อง เป็นเรื่องของ ลูกพี่ลูกน้องอะไรกันอย่างนี้กันบ้างทุกอย่างก็ถือว่าดีนะครับผมราบรื่น ทุกอย่างดีครับผม มาในไพ่ใบต่อมาต่อภพพันธุนะครับผมภพพันธุ ได้ไพ่อะไรเอ่ย ได้ไพ่6ดาบนะครับผมเป็นเรื่องของเกณฑ์ถ้ามองเป็นเรื่องของผู้หลักพันธุผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับผมให้ระวังเรื่องของหลังนะครับผม สุขภาพโรคของหลังก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ปวดหลังปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับผม ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพครับ ถ้าเป็นเรื่องของ พันธุมันก็มองเป็นเรื่องของแก้วแหวนเงินทอง ก็ได้นะครับผมก็ชั่วโมงนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับผมยังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่นะครับผมอดทนอดใจรออีกสักนิดเดี๋ยวทุกอย่างก็จะ ผ่านมาไปครับผม มา ปัญหาเงินหมุนมาจากอะไรมาเจอแล้ว ค่าใช้จ่ายของภพปุตตะนี่เองค่าใช้จ่ายภพปุตตะก็คือบุตรและบริวารนะครับผมจะมีการเบิกกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์การศึกษา ค่าอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเด็กนะครับผมหรือแม้กระทั่ง ค่ารักษาพยาบาลก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บๆป่วยๆค่าใช้จ่ายต่างๆนานาบริวารก็อาจจะเกิดกันได้เช่นเดียวกัน ก็ให้ระวังนะครับผม รักษาวางแผนการเงินกันดีๆ ต่อมาภพอรินะครับผมภพอริมาเข้าได้ไพ่ Emperor กันครับผม ก็ระวังนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะ ขัดแย้งนะครับผมกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เป็นพ่อเราเป็น ตาเราเป็นอะไรนะปู่เราก็เป็นลักษณะได้หรือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผมผู้ที่มีหน้าที่การงานสูงกว่าอายุเยอะๆแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับผม หรือให้เอาอีกอันนึงนะครับผมนึกออกแล้ว Emperor นี่นะครับผมก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายของ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนแก่ๆเกิดขึ้นได้นะครับผมที่เป็นผู้ชาย มาในภพของ ปัตตนิกันบ้างนะครับผมภพปัตตนิครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับผมครอบครัวได้ไพ่เก้าไม้นะครับผมไพ่เก้าไม้นั้นก็หมายถึง สิ่งที่ทำอยู่น่ะมันดีแล้วแต่เหมือนอยากได้อะไรอยากจะต้อง ตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านหรือเปล่ามีอะไรบางอย่างที่ครอบครัวอยากได้นะครับผมหรือคนที่เป็นแฟนเราอยากได้แต่ดูแล้วมันน่าจะเกินเอื้อมไปอะไรใหม่ๆนั้นยังไม่ดีอาจจะของเก่า เอามาปรับปรุงซ่อมค่าใช้จ่ายน้อยกว่าก็ยังใช้ได้ก็เป็นลักษณะนั้นก็ได้นะครับผม หมายถึงสิ่งไพ่เก้าไม้เนี่ยหมายถึงอยากจะได้อะไรใหม่ๆแต่ ไอ้สิ่งที่อยากได้เนี่ยมันไม่ค่อยดีหรอกอย่าเพิ่งไปรั้นไปเหนื่อยทำมันเลย เป็นลูกค้าก็ตามนะครับผม พอมองเป็นเรื่องของลูกค้า ถ้าเกิดว่าอยากจะไปจับลูกค้าใหม่ๆเจ้าใหม่ๆบ้าง ก็ยังไม่ถึงโอกาสยังไม่ใช่เวลาของมันนะครับผม ต่อให้มีก็ลองคิดลองพิจารณาดูดีๆว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ไพ่ใบนี้มันเหมือนบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับมาในภพของ มรณะกันบ้างนะครับผมภพมรณะนั้น มีเป็นไพ่3ถ้วยกันนะครับผมหมายถึงการเฉลิมฉลองเฮฮากันนะครับผมเป็นทีมนะครับผม มรณะก็หมายถึงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การทำอะไรเป็นทีมเป็นทีมนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่ามันเข้าในภพไม่ดีต่อให้ได้ไพ่ดีก็ ความหมายก็เสียเช่นเดียวกันนะครับผม หรือมรณะให้มองเป็นเรื่องของทางไกลนะครับผมก็มีเกณฑ์เดินทางทำงานกันเป็นทีม ไปต่างถิ่นต่างแดนก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับผม โอเคมาไพ่ใบต่อมานะครับผม ในภพสุภะนะครับผมภพสุภะนั้น หมายถึงความสำเร็จแต่ไพ่นี้ตอบไม่ใช่ความสำเร็จนะ เป็นไพ่8ถ้วยนะครับผิดหวังนะครับผม ก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะรู้สึกผิดหวังกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้เรื่องของความสำเร็จนะครับผมเพราะว่าถ้ามองเป็นเรื่องของสุภะนั้นก็คือความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผมอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อน้อยใจงานที่ทำอยู่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ทำไมเราโดนด่าเราน้อยเนื้อน้อยใจอย่างเงี้ยนะครับผมผิดหวังอยากจะหางานใหม่ๆอยากจะ เปลี่ยนที่อยู่อะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับผมเกณฑ์ไพ่มันตอบว่าความเป็นความผิดหวังนะครับผม หรือจะมองให้หา ผู้ที่มาช่วยเหลือ หาคำปรึกษานะครับผมสุภะนะครับผมก็ชั่วโมงนี้ยังไม่มีใครช่วยเหลืออะไรได้มากนะครับผมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวก็คิดออกครับผม มาไพ่ใบสุดท้ายกันนะครับผมในเรื่องของภพกรรมการงานกันครับผม การงาน จริงๆแล้วปีเดือนนี้ก็ถือว่าราบรื่นนะครับผม ได้ไพ่1เหรียญนะครับผม โชคลาภจากการทำงานนั้นยังคงมีอยู่นะครับผมได้มาด้วยความง่ายด้วยนะครับผม เอามือแล้วก็ป้าบรับเลยไม่ต้องไปวิ่งไขว่คว้าหามันนะครับผมเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันครับผมทำงานทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับผม ก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำไปนะครับผมเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายอาจจะหมุนบ้าง แต่ก็ทุกอย่างก็มันเป็นแค่เฉพาะช่วงหนึ่งคนเรามีขึ้นมีลงนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกคนทุกท่านครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การพยากรณ์กันของคนแต่ละวันเกิดกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับผมที่ให้ผมมามีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ